โอ้สวัสดีครับผมเอ็กแชมป์อีกแล้ววันนี้ผมมีตัวใหม่มารีวิวคือตัว Dynamite Belial นะครับผมตัวนี้ผม pre มานะฮะไม่ได้ซื้อในไทยนะฮะ KCToys ยังไม่เอาเข้ามานะครับผมซึ่งร้านที่ผมซื้อเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคเราไปดูชิ้นส่วนของตัวนี้กันเลย ชิ้นส่วนของเบเลียวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็น ชิปนะครับชิปชื่อว่าเบเลียวนะครับตามชื่อเลยส่วนชิ้นต่อไปก็จะเป็น layer หรือ base นะครับเป็นชื่อว่าไดนาไมต์นะครับนี่ ทรงจะคล้ายวอลคิรี่นะส่วนของ armor เนี่ยก็จะเป็น Armor ทูนะครับ Armor ทูก็รูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับผม ในส่วนของ disc เนี่ยก็จะเป็น disc Nexus นะครับ หน้าตามันก็จะประหลาดประหลาดหน่อยนะ นี่ ในส่วนของ driver เนี่ยก็จะเป็น driver เวนเจอร์นะครับอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับผมทรงจะคล้ายเอ่ออะตอมิกนะครับแต่แตกต่างนิดนึงโอเคเราจะมาสอนวิธีประกอบเบเลียวกันนะครับผม เอาเหล็กนี้ขึ้นมาเอานี้ ใส่เข้าไปมันจะมีร่องอยู่เห็นไหมฮะมันจะมีร่องอยู่นะครับก็เสียบเข้าไป เอานี้นี้เสียบเข้าไปนะครับผม แล้วก็เอาอันนี้นะครับ เห็นร่องนี้ไหมก็เอาเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปเลย นี่ได้แล้วเบเลียวล็อกนี้กดเข้าไปนะก็ล็อกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ disc นี้ใส่เหมือน disc ของ จี ที เลยนะครับ หมุนแล้วก็เอานี้หมุนเข้าไป ก็จะได้แล้วนะครับผมนี่เป็นเบเลียวนะครับ สวยงามมาก ทีนี้มันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมด High Mode นะครับซึ่งการประกอบ High Mode เนี่ยก็จะเอาอันนี้ออกมาก่อนนะครับ High Mode ก็คือ ตรงตัวเลย เป็นแบบสูงอะ โหมดสูงอะไรอย่างนี้ตอนแรกอะ low mode อะเอาอันนี้ไปข้างล่างใช่ไหม High Mode ก็จะเอาอันนี้ไว้ข้างบนนะครับนี่ แล้วก็เอาอันเนี้ยใส่ไว้ข้างล่างแทน นี่นะครับก็จะได้เป็น แล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับก็จะได้เป็น High Mode แล้วนะครับ นี่ก็จะแตกต่างเห็นได้เชิงยังเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับคือ High Mode นะครับซึ่งมันจะสูงกว่า นิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู Low Mode อันนี้ High Mode ใช่ไหม นี่คือ Low Mode นะครับจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันเห็นได้ชัดอยู่นะ Low Mode นี่จะ ตรงตัวเลยโหมดเตี้ย โหมดเตี้ยนะครับส่วน High Mode ก็จะเป็นโหมดสูงนะครับ ก็ตัวนี้ก็สูงก็เป็น beyblade ที่หนักนะ ทางนี้บอกเลยว่าหนักมาก เรามาลองเอาตัวนี้เนี่ยลงสนามกันก่อนเลยดีกว่านะครับลงสนามกันว่าตัวนี้จะเก่งไหมโอเคดูเลยฟิวโอเคมาถึงสนามที่เรียบร้อยนะครับผมผมจะเอาตัวตัววอลคิรี่เนี่ย ตีกับเบเลียวก่อนเลยนะฮะโอเคเจอกัน รู้สึกว่า high mode รู้สึกว่ารู้สึกว่า Belial จะหมุนไปตรงกลางนะฮะ โอ้ย แม่งแม่งตีไม่เข้าเลยอะ ดูดิตีไม่เข้าเลย โคตรเก่ง โอเค ผมจะลองประมาณสามรอบนะฮะ โอ้โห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  ดีดแรงเหมือนกันนะเนี่ยวาคิลี่โอเครอบสุดท้ายละ โอเค Belial ชนะนะครับโอเคถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ นี่เจอหมุดซ้ายหน่อยนะครับเป็นเซอร์ไวลองกินุสนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหลองกินุส burst นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมนี่ รู้สึกว่าลองกินุสผมจะ burst ง่ายจังเลย โอเค โอเค ต่อไปคือรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ถือว่าสูสีกับลองกินุสอยู่พอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรามาลองตัวใหม่บ้างดีกว่านี่เราจะมาลองฟินิกกับ Belial กันนะ โอเค Belial ชนะนะครับ ตีแทบไม่เข้าเลยนะเบเลียว เบเลียวมันเก่งมากอะโคตรแกร่งอะ โอ้ยโคตรเก่งโคตรเก่งมารอบสุดท้ายละ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง high mode กันบ้างนะครับ นี่ high mode นะครับ ลองกับวอลคิลี่ก่อนเลย โอเค เดี๋ยวกัน ชนะอีกตามเคยนะครับ โอเค โอเค ชนะอีกแล้วนะครับ รอมาลองรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว จะไปตัวอื่นแล้ว โอเค ชนะนะครับ ต่อไปเป็นลองกินุสนะฮะ ไปดูกันเลย โอ้โห โอ้วิ่งออกเองนะครับผม เร็วจัด เร็วจัด โอเคชนะนะครับ มาลองรอบสุดท้ายก็ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไปฟินิกซ์แล้ว แพ้นะครับ มาลองฟินิกซ์ก่อนเลยดีกว่า ลองฟินิกซ์มั่งนะฮะ ฟินิกซ์กับ Belial ที่เป็น high mode นะครับ นี่ โอเคเมื่อกี้ที่ชุดแม่งพัง <laughs> ซ่อมมาละซ่อมมาละโอเคลองซื้อใหม่เลยดีกว่า โอเค รู้สึกว่าเหมือนมีแววว่าบาเลียวจะแพ้นะครับ ผมมีแววนะ แพ้จริงด้วย ฟินิกชนะอีกแล้วนะครับ อันนี้ขนาดชุดฟินิกก่อนนะเนี่ย โอเค มาลองรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม เราจะไปสรุปแล้ว ฟีนิกซ์แม่งโคตรเก่งอ่ะ <laughs> โอเคเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวกัน โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเบเลียวนะครับเอ่อในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมว่ามันเก่งพอสมควรเลยนะสำหรับภาคไดนาไมต์นะ อ่า ชิ้นส่วนนี่แทบไม่ต้องโมเลยก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เก่งมากๆด้วย อาจจะมีแค่ไม่เก่งก็คือการที่เป็น high mode อันนี้นะครับ high mode high mode ผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่เก่งเท่า low mode high mode มันจะเป็นเหมือนวิ่งเร็วอะแต่ตายไวไปหน่อยนะครับ แต่ตีมันอยู่ high high mode ตีมันอยู่ ส่วน low mode ก็จะเป็นวิ่งช้าๆ ตายช้าๆนะครับ อาจจะตีไม่ค่อยมันเท่ากับ high mode นะครับ แต่ก็เก่งกว่า high mode แน่นอนครับ low mode เนี่ย low mode สุดยอดนะครับอ่ะใครอยากซื้อหาซื้อมาเล่นนะครับ ก็ผมจะแปะร้านไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม เป็นร้านนี้นะเพิ่งเปิดใหม่ด้วยมีโปรโมชั่นส่งฟรีถึงวันที่ สามสิบ ตุลามั้งถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่นะ อืม ไปหาสั่งซื้อกันได้นะครับ ราคาถูกรุดถูกนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย